ค่ะพี่แอนนาคะอยากให้พูดนิดนึงค่ะว่าเมื่อพบศพน้องแล้วเนี่ยทางเพื่อนๆแล้วก็คุณแม่เนี่ยรู้สึกกันยังไงบ้างแล้วเรามีความคาใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ตอนนี้ก็คาใจค่ะต้องแยกนี้ก่อนนะคะว่าแอนนาฮิปโปนะคะแล้วก็น้องอุ้ยเนี่ยนะคะจะอยู่ในกลุ่มงานเดียวกับที่กติกอยู่ก็คือในกลุ่มจะมีทั้งหมด4คนเนาะ
4 คน
มีแอนนาแตงโม
มีพี่กติกมีพุดเดิ้ลด้วย
กติกพุดเดิ้ลนะคะ5คนอยู่ในกลุ่มไลน์นั้นคราวนี้ที่เราคุยที่เราสงสัยก็คือวันนั้นน่ะ หลังจากเกิดเหตุมีโพสต์หนึ่งที่เราทราบจากบอร์ดนางงามทีเพจเจนนะฮะว่าแตงโมตกน้ำเราก็ตกใจว่าตอน 3:55 เราเพิ่งคุยกัน
ถูก
นะฮะแล้วฮิปโปเองก็คุยกันตอนประมาณ 2 ทุ่ม
27
เราก็ไม่เชื่อก็ยังส่งข้อความกลับไปหาโมว่าเธอข่าวเธอตกน้ำตลกมาก คราวนี้ กติกก็โทรกลับมาหาเราว่า รู้ได้ยังไง เราก็บอกว่า รู้เอาเป็นว่ารู้ แล้วจริงไหมเขาก็บอกจริงตกจริงแล้วก็กำลังหา คราวนี้ เราก็แปลกใจอย่างที่ว่าพอเราบอกว่าโอเคกำลังหาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะรีบไปในที่เกิดเหตุ แล้วก็โทรหาฮิปโปบอกว่าฮิปโปรีบไปแต่ว่าเขาบอกไม่ต้องมา มาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ซึ่งเราก็อยากได้รับคำตอบจากกติกตรงนี้ว่าทำไมถึงไม่อยากให้เราไปกัน เราไม่โกรธไม่ว่ากติกที่พาโมแล้วไปเจอเรื่องเหตุการณ์แบบนั้นเราว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยแต่เราอยากรู้แค่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรระหว่างทางตรงนั้น นะฮะแล้วพออนาไปถึงที่หลังฮิปโปเนาะฮิปโปไปถึงก่อน
ไปถึงเราพอเราไปถึงก่อนเราก็วนรถหาเนาะตอนแรกจอดเราอยู่ข้างทางเพราะเขาว่าไม่ได้บอกสถานที่พิกัดอะไรเลยได้ดูจากแก๊งพี่ๆนักข่าวที่กำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ยแหละว่าอ๋อสถานที่เกิดเหตุตรงไหนอ่ะพอเจอปุ๊บก็เจอมัวมีนาเจอทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะอ่ะก็ขับรถวนกันไปที่พิบูลซอย1อ่ะพอเกิดเหตุปุ๊บสิ่งแรกให้เราหาไม่ได้หาว่าโมอยู่ไหนหาว่าหาเบิร์ดอยู่ไหนและพี่กติกอยู่ไหน อ่ะเสร็จปุ๊บหาไม่เจอก็เลยโทรหาไลน์หาเขาเมื่อประมาณตอนตี 1เขาก็เลยส่ง location มาว่าอยู่ตรงนี้และเขาก็เขียนมาว่าไม่ใช่ที่จมนะอ่ะโอเคอ่ะทุกคนก็มาที่โป๊ะนี้พอมาอีกโป๊ะหนึ่งก็เจอเบิร์ดอยู่คนเดียวแล้วก็ถามว่า
ไม่แต่มันจะมีข้อความหนึ่งที่เขาส่งเข้ามาในกลุ่มที่เขียนว่ากลับบ้านไป
อันนี้หลังนั้น
อันนี้
หลังจากนั้นใช่เพราะว่าหลังจากพอเราหาก็ถามว่าอยู่ไหนเราก็เลยเหมือนพยายามติดต่อเขาเขาก็ติดต่อมาได้ดีจนประมาณตี 1กว่าๆเขาก็ส่งมาว่า บอกว่าไปเจอกันที่บ้านเลย ไม่ต้องมาบอกแล้วเราเลยงงว่าไปเจอทำไมที่บ้านเรามาถึงที่แล้วเราอยู่กับพี่เบิร์ดเนี่ยอยู่ที่โป๊เนี่ยแล้วพี่อยู่ไหน เขาบอกว่าพี่อยู่ตรงเนี้ยเราก็เลยโทรไปคราวนี้เขารับสายเราก็เลยรู้ว่าเขาอยู่ตรงที่ท่าเรือนั้นตรงโกดังเรือเราก็ไปเจอพอเจอปุ๊บลงรถก็เจอแก๊งเพื่อนเขาอะเขาก็ถามเราว่าเราคือใคร เราก็บอกว่าเราผู้จัดการแตงโมเขาก็อ้าอึ้งเราบอกว่าพี่กติกอยู่ไหนบอกอยู่ข้างในเราก็เดินเข้าไปหาพี่กติกแล้วก็ถามพี่กติกว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมโมตกน้ำเขาก็เลยอธิบายตามที่บอกหมดก็คือโมไปปัสสาวะหลังตรงหลังเรือแล้วพลัดตกลงไปแล้วถามว่าแล้วทำไมถึงแบบไม่รู้ไม่ช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่รู้แค่นั้น
แต่คราวนี้เราเห็นเรือเราก็ตกใจว่ามันจะปัสสาวะท่าไหนกันได้อะ
เราก็เลยงง
อืม
คือเห็นสภาพเรือแล้วเราก็ยังงงว่าแล้วเขาจะไปปัสสาวะกันยังไง แล้วตอนปัสสาวะคือจอดเรือไหมหรือยังไง
อืม
คือตอนนี้ก็ต้องรอให้เป็นเรื่องของตำรวจอะฮะคือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง มันจะเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรก็ตามแต่เราติดใจตรงที่ว่าวันที่มันเกิดเหตุการณ์อะมันน่าจะมีการประสานให้เร็วกว่านี้แล้วก็มีการช่วยเหลือได้เร็วกว่านี้เราเชื่อว่าน่าจะช่วยได้ทันมากกว่านี้ค่ะถ้าเกิดประสานได้เร็วอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเป็นการไปทานข้าวหรือไปรับงานถ่ายรูปอะคะเพราะว่าเห็นคุณแม่เนี่ยก็คาใจประเด็นนี้ว่าเอ๊ะสรุปไปทานข้าวหรือไปรับงานถ่ายภาพหรือยังไงคะ
ในส่วนของการแจ้งการทำงานของโมอะค่ะก็จะมีเรื่องของเวลาเรื่องอะไรต่างๆยกเว้นงานเนี้ยเขาแค่พูดว่าวันพฤหัสไม่มีงานมีไปแค่ลงเรือทานข้าวกับพี่กติกแค่นี้อ่ะเรา
อืม
คือ
ก็รับทราบว่าอ่ะถ้าโอเคถ้ามีผู้จัดการหนึ่งคนไปเราไม่ต้องไป
ใช่
อืม
คือการดูแลงานเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะแอนนาจะดูแลในส่วนการหางานมาให้ ส่วนฮิปโปเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลเวลาไปทำงาน
อยู่ด้วยเป็นเพื่อนทุกอย่าง
ส่วนกติกจะเป็นคนดูแลเรื่องบท
เรื่องคิว
เรื่องคิวการถ่ายทำละคร
ทั้งหมด
ดังนั้นเราจะแยกงานกันชัดเจน
อืม
คราวนี้วันพฤหัสเนี่ยนะฮะเราไม่แน่ใจว่าระหว่างไปรับงานหรือว่าไป
ทานข้าวกับเพื่อน
ทานข้าวปกติแต่เราในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราจะรู้ว่าแตงโมไม่รับงานแนว
อืม
entertain หรือว่างานที่เป็นงานแบบนั้นแน่ๆน้องไม่รับเพราะว่า
อืม ค่ะ
พูดตรงๆนะฮะ เราเคยถามโมรับไหมงานพวกนี้กินข้าวธรรมดาก็ได้เงินแล้วนะ
อืม อืม
โมเคยพูดคำหนึ่งว่าถ้ารับครั้งหนึ่งอ่ะก็จะกลายเป็นว่ารับทั้งชีวิตเพราะคนก็จะคิดว่าคนคนนี้คือดาราที่ตกอับและรับงานแบบนี้
อืม
ซึ่งนางก็บอกนางมีศักดิ์ศรีพอนางไม่รับนางไม่ทำงานแบบนี้
ค่ะ
คราวนี้ประเด็นก็คือไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าวันนั้นเป็นงานจ้างงานจริง แล้วโมรู้ไหมว่าต้องไปทำงานแบบนั้นคราวนี้อันนี้คือประเด็นที่เรากำลังสงสัย
อืม
แล้วถ้าเกิดโมไม่รู้อ่ะนิสัยโมเป็นคนที่ ถ้าทำอะไรที่ตัวเองไม่อยากทำหรือเป็นคนที่ถ้าไปฝืนตัวนางเนี่ย
อืม
นางเป็นคนค่อนข้างแรง
อืม
ในมุมนี้
แล้วโมเป็นคนห่วงงานมากไม่ว่าจะมีงานอะไรอย่างวันก่อนเกิดเหตุในวันต่อไปจะต้องมีงานซึ่งเขายังต้องซ้อมร้องเพลงกันอยู่เลยอะว่าแบบเพลงนี้ที่จะต้องซ้อมเพลงออกรายการนะจะต้องร้องเพลงนะก็นั่งคุยว่าจะคุยเรื่องอะไรดีจะคุยกับแม่ว่ายังไงดี แม่คือแม่คิมอะนะคะคุยว่ายังไงกันดีก็ยังนั่งซ้อมอยู่เลยดังนั้นนะเขาจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแบบไปมั่วสุมยาเสพติดอะไรเงี้ยอันเนี้ยตัดประเด็นเนี้ยไปได้เลยเพราะว่าเป็นไปไม่ได้
ใช่ เรื่องยาเสพติดนี่ให้ตัดได้เลยว่าโมไม่ยุ่งกับยาเสพติดแน่นอนอยู่แล้วค่ะให้ตรวจร่างกายตรวจเลือดตรวจมาได้เลยว่ายังไงก็ไม่น่าจะเจอ
อืม
มีโอกาสถูกหลอกล่อให้ไปทำงาน
คือไม่
entertain ไหมคะ
อันนี้ขอไม่
ถามตรง
อันนี้เราไม่ทราบ
ยืนยันไม่ทราบหรือการันตี
อะไรที่เราไม่ทราบเราจะไม่พูดถึงอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเราก็ทางฝั่งนั้นเขาก็เราเข้าใจว่าฝั่งนั้นเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุก็ได้
ตกใจ
สรุปแล้วบนเรือ5
ค่ะ
คนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทโมหรือเปล่า ยกเว้นกติกไม่รู้
กติกคือเพื่อนสนิทค่ะ
สนิท
คนอื่นล่ะคะ
ที่เหลือเราขอไม่การันตีแล้วกันแต่ไม่เคยได้ยินชื่อ
ไม่ทราบ แล้วก็ไม่เคยรู้จัก
เคยเห็นหน้าเคยเห็นตากันบ้างไหม
ไม่เคย
ไม่เคยได้ยินชื่อแล้วก็ยังไม่เคยเห็นโมลงรูปใน Instagram กับเขาใน
กับแก๊งนี้
แก๊งนี้
แต่พี่ๆก็คือไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักพี่ลองคิดดูว่าเขายังถามเราเลยว่าเราคือใคร
ค่ะ
จนถึงณเวลาขณะนี้ที่พบร่างของน้องแล้วอะค่ะเราได้รับคำตอบชัดๆจากคุณกติกหรือคนที่อยู่ในเรือบ้างไหมคะ
ล่าสุดทักไปในกลุ่ม
คือ
พี่ใจร้ายจังเลยนะน้องพุดเดิ้ลทักว่าพี่ใจร้ายเนี่ยพี่ไม่มาหาพี่เพื่อนพี่อ่ะสักหน่อยเลยเหรอไม่ตอบ
ใช่ เขาไม่ตอบอะไรเลยคือตอนนี้เราทุกคนเรามองว่ากติกกับพวกเราเป็นทีมเดียวกันที่ช่วยทำงานกับโมดังนั้นน่ะ ให้ความชัดเจนกับเราหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเล่าตรงๆบอกกันตรงไปตรงมาพวกเราไม่โกรธคือเรื่องมันเกิดไปแล้วไม่โกรธเราเชื่อว่าแม่ก็พร้อมจะให้อภัยถ้าเกิดว่าได้ทราบความจริงแต่พอยิ่งเงียบหรือว่าโยนว่าให้ไปถามตำรวจหรืออะไรแบบนี้เราก็ยิ่งคิดยิ่งคิดไปกันหนัก
อา ค่ะ อืม
โดยในรูป Instagram เนี่ยวันนี้เมื่อกี้เราก็คุยกับตำรวจว่า
ประเด็นใครลบ
โทรศัพท์อยู่ที่ไหน
อืม
ตำรวจก็บอกว่าคุณแม่เพิ่งเอาโทรศัพท์มาให้
สรุป ให้ แต่ปัจจุบันนี้อยู่ที่คุณตอนแรกนะคะอยู่
มันเป็นของกลางอยู่ในตำรวจ
ของกลางอยู่ของตำรวจซึ่งตอนแรกอยู่ที่คุณแม่คุณแม่เอามาแล้วก็มาให้ตำรวจ
จ้ะ
อ่ะคราวนี้ต่อมาก็เลยงงว่า ทำไมณปัจจุบันนี้ล่าสุดยังรูปยังถูกลบอยู่
อืม
แล้วใครเป็นคนลบอันเนี้ยลบทำไมโดยรูปโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแมวรูปพ่อรูปบางรูปที่แบบงงๆยังไม่ชัดเจนอืม
ลบทำไม มันยังไม่ชัดเจนอันนี้เราอย่าเพิ่งพูด
อืมแล้วมีใครที่รู้ account หรือรู้ password ของแตงโมบ้างไหมคะนอกจากตัวเจ้าตัวเขา
ส่วนตัวก็คือแค่ผู้จัดการกับคนที่ดูแลแค่ประมาณนี้ค่ะไม่มีใครรู้มากไปกว่านี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่า
อืม อืม อืม
ปกติโมจะซีเรียสเรื่อง private เรื่องการแบบแต่อย่างรหัสโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็คือจะรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ รู้ทุกคนเรื่องรหัสบ้านรู้จัก
ค่ะ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยรู้จักแต่แค่เรื่องของบางอย่างเช่นแบบ IG อย่างเงี้ยเราจะไม่รู้เลยเพราะมันคือส่วนตัวเขาเราจะไม่ยุ่งกับเขาเลยเราจะมีแค่หน้าที่ว่าถ้าโทรศัพท์เข้ามาโมโทรศัพท์เข้าโมคนนี้ไลน์มาโมไลน์เข้ารับหน่อย เราจะคอยเตือนได้แค่นี้เพราะที่เหลือเขาจะมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูง
ค่ะ
เขาเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของเขายุกยิกยุกยิกเราก็จะไม่ยุ่งเกี่ยว
ใช่
ยกเว้นเขาจะเล่า
แสดงว่าณเวลานี้พวกเพื่อนสนิทแล้วก็ทุกคนเนี่ยยังคาใจกับประเด็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดรวมไปถึง
คือเรายังสงสัยมากกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือแล้วก็
อืม อืม
เราอยากฟังชัดๆว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงบนเรือแล้วตกไปตกยังไงตกแบบไหนทำไมถึงตกแล้วตอนตกจมเลยเหรอหรือว่าไม่ตะเกียกตะกาย คืออยากรู้ตรงนั้นมากกว่าค่ะ
มองว่าไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหมคะ
เราไม่กล้าพูดอย่างนี้แล้วค่ะเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในบนเรือเพราะเราถามตำรวจตำรวจก็ยังไม่กล้าการันตีเพราะว่า ต้องรอพิสูจน์นะคะจากทางชันสูตรอีกรอบหนึ่งว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แล้วก็ดังนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของตำรวจว่าจะสรุปว่าคดีเป็นยังไงแล้วก็ให้อำนาจการตัดสินเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงๆ
คือเราไม่โทษทางฝั่งนั้นเลยแต่เราแค่อยากรู้ความชัดเจนเพราะว่า คนเราเป็นเพื่อนกัน เขาอย่างคุณแม่เนี่ยเขาก็ห่วงคือแค่อยากทราบชัดเจนว่าตอนอยู่บนเรือเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วตกลงไปแล้วทำไมการช่วยเหลือหรือห่วงยางบนเรือสักอันก็ไม่มีเลยหรือที่จะโยนลงไปให้ หรือไม่มีอะไรที่ช่วยได้เลย
เพราะโมเป็นคนฉลาดมากเป็นคนที่รู้ว่าจะต้องดูแลตัวเองหรือช่วยชีวิตตัวเองยังไงอ่ะ
แล้วแตงโมว่ายน้ำเป็นนะคะ คือ เล่าก่อนที่เคยว่ายน้ำกับแตงโมแตงโมว่ายน้ำเป็นแต่ว่าไม่ได้ว่ายเก่งขนาดที่ว่า
ฉลามนุกขนาดแบบทีม
ขนาดที่จะว่ายเข้าแบบกลางเจ้าพระยาแต่เราเชื่อว่าถ้าตกลงไปน้องประคองตัวเองได้บนน้ำ อันนี้เรารู้เพราะว่าเราเคยเล่นน้ำกันในน้ำที่ลึกๆโมก็สามารถประคองตัวเองได้ที่มีคนบอกว่าทำไมไม่ทำท่าดาวท่าอะไร โมสามารถประคองตัวเองบนน้ำได้นะคะโดยที่ เราก็เลยงงว่าตอนตกไปมีบาดเจ็บหรืออะไรมาที่ไม่สามารถที่จะว่ายน้ำได้หรือตกไปท่าไหนที่แบบจุกจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองบนน้ำได้ เพราะได้ปกติถ้าตกลงไปแบบนั้นนะคะคือถ้าไม่ได้เป็นแบบร้ายแรงมากก็ยังเชื่อว่าน่าจะประคองตัวเองได้อยู่ในสักระยะหนึ่งให้คนช่วยแล้ว ด้วยความที่เรือค่ะถ้าเรือแล่นไม่เร็วมาก ก็ยังเชื่อว่าคนเรือแค่นั้นน่ะตอนแรกเราฟังข่าวมันนึกเรานึกว่าเรือลำใหญ่
เรือสำราญ
แต่เรือแค่ลำแค่นั้นเราเชื่อว่าถ้าคนตกเสียงมันต้องดังพอที่จะได้ยิน
ค่ะ
เราก็เลยยังไม่เข้าใจในหลาย ๆ เรื่องตอนนี้เราต้องการความชัดเจนตรงนี้มากกว่า
ตัวของกติกเองก็ไม่ได้เล่าอะไรเพิ่มเติมให้กับพวกเพื่อนๆฟังใช่ไหมครับ
ไม่ได้พูดเลยนะตอนเนี้ยเจอล่าสุดคือวันนั้นตอนตีหนึ่งหลังจากนั้นไม่ได้เจออีกเลย
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าพี่กติกอยู่ที่ไหนด้วย
อยากฝากบอกอะไรถึงกติกคะถ้าเขาดูไลฟ์หรือดูอยู่ณเวลาเนี้ย
คือโมรักกติกมากรักกติกมากจริงๆ ก่อนหน้านี้ โมเคยมาปรึกษาที่จะให้นามาดูแลเรื่องงานกับฮิปโปกับหลายๆคน ก็ยังคุยอยู่เลยว่าจะพูดยังไงที่กติกจะไม่เสียใจ คืออยากให้กติกรู้ว่าโมรักกติกมากขนาดนี้ขนาดที่ว่าไม่อยากทำให้กติกเสียใจแม้แต่นิดเดียว วันนี้มันเกิดเรื่องแล้วแล้วโมก็ไปแล้วอ่ะแต่อยากให้กติกออกมาพูดให้ทุกคนอ่ะหายสงสัยหายคาใจอะฮะเหมือนที่โมรักกติกกติกก็ควรจะรักโมบ้างถึงจะรักแล้วไม่แสดงออกอะไรก็ตามแต่ก็ควรจะออกมาให้ข้อมูลบ้าง ถ้าข้อมูลแบบเป็นข้อมูลที่ ตกเรือหรือว่าเป็นอุบัติเหตุเราว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบัง เราว่าเขาพูดได้
มองว่าในเรื่องของกรมธรรม์ที่คุณโมทำไว้เกี่ยวข้องกับในเรื่องครั้งนี้ไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะเรื่องกรมธรรม์ว่ามีทำกรมธรรม์ให้น้องไหมหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่ทราบเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวที่เขาคุยกัน จริงๆที่ทราบที่เขาคุยก็คือมีแค่เรื่องว่าเรื่องของลูกจะเข้าอยู่โรงเรียนใดแค่นั้นเลยที่ฮิปโปรู้นะคะ
แต่เรื่องกรมธรรม์
แต่เรื่องของกรมธรรม์เรื่องทรัพย์สินเรื่องการโอนมรดกหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ทราบเลยเพราะว่าจะเป็นเรื่องของภายในของเขาเลยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวยกเว้นว่าเขาจะเล่าให้เราฟังเอง
คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับในเรื่องครั้งนี้ไหมคะ
ไม่กล้าพูดเลยค่ะ
ไม่กล้าพูดหรอก
เพราะว่าเราไม่รู้ความจริงเลย
เราคิดเห็นยังไงกับการที่ตำรวจจะต้องมีการแจ้งข้อหากับคนที่ทำเป็นเหตุประมาทให้น้องถึงแก่ชีวิตเนี่ยค่ะ
คือเราอ่ะเข้าใจคนบนเรือนะคะทั้ง5คนว่าเขาอาจจะช็อกหรือตกใจ แต่ตอนนี้สังคมอ่ะอยากได้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นมากกว่าที่จะยัดเยียดว่าคุณต้องผิดข้อหานั้นข้อหานี้คือเราเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากรู้แค่นั้นว่าโอเคอุบัติเหตุทำใจได้ แค่นั้นก็จบค่ะ
แสดงว่าเราตอนนี้คือเรา ก็คือคาใจว่าการเสียแตงโมไปนี่ก็คือต้องมีเงื่อนงำใช่ไหมฮะ
คือมันไม่ชัดเจนหลายๆเรื่อง
มันไม่ชัดเจนอะไรหลายๆอย่าง
หากแตงโมรับรู้ณเวลานี้เราอยากฝากบอกอะไรกับเพื่อนนะคะ
คือเนี่ยเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยค่ะก็อยู่ตรงนี้หมดละ ก็คุยกันมาหมดแล้วว่า คือปีนี้โม plan อะไรหลายๆอย่างมากที่จะทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขแม้กระทั่งเรื่องคนรัก ตอนนี้ถ้าห่วงนะฮะแอนนาว่าโมน่าจะห่วงที่สุดก็คือน่าจะเป็นแฟนเขามากกว่า
พี่เบิร์ด
เพราะว่าก่อนที่เขาจะเสียเขาก็ทักมาหาหลายครั้งว่าหางานหา อะไรที่แบบมั่นคงให้เบิร์ดหน่อยอย่าให้เบิร์ดไม่เหนื่อยนั่นคือเรื่องเดียวที่เขาเป็นห่วง ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่มีเนอะฮิปโปเนาะ
ส่วนเรื่องอื่นเขาแค่ณตอนเนี้ยค่ะเวลาเขาออกงานอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าบางทีนักข่าวไปสัมภาษณ์เขาหรือดาราไม่คุยกับเขาคงเกลียดเขาแน่เลยเขาไม่สวยเหมือนเดิมใช่ไหมเขานิสัยไม่ดีหรือเปล่าเขาจะเป็นคนคิดมากๆเขาสังเกตว่าเวลาเขาก็จะนิ่งๆเขาจะแบบเหมือนในใจคิดอะไรต่อจริงๆอ่ะเราอยากบอกเขาว่าจริงๆเท่าที่เห็นทุกคนรักเขามาก เพื่อนๆรักเขามาก
อีกเรื่องนึงที่อยากขอนะฮะคือถ้ามีภาพหลุดเกี่ยวกับแตงโมออกไปเนี่ย คือตอนครั้งที่ประสบอุบัติเหตุอะ โมแทบจะไม่ติดต่อใครเพราะไม่อยากให้เห็นในสภาพที่เขาไม่สวย ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่ามีรูปไหนหลุดออกไปอะขออย่าแชร์แล้วก็ลบให้หน่อยเพราะว่า
วอนขอ
ใจเขาใจเราอะค่ะใจเขาใจเราเลยแล้วก็ เขาเพิ่งจะดีขึ้นจากอาการซึมเศร้าเอง เราก็อยากถ้าเกิดยังไงเขาก็ไปแล้วก็ให้เขาไปอย่างมีความสุขแบบไม่ต้องมีห่วงไม่ต้องมีกังวลนะคะ
อย่างที่เขาเคยบอกอะค่ะว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ใช้เขาในการแบบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วอะเขาก็พร้อมที่จะแบบไปอยู่กับพระเจ้าเสมอเขาพูดกับพวกเราอย่างเงี้ยอยู่ทุกครั้งเขาชอบพูดเรื่องอย่างเงี้ยตลอดว่าแบบ
พร้อมจะไป
ถ้าเขายังให้โอกาสฉันในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือทุกคนบนโลกฉันก็พร้อมที่จะอยู่แต่ถ้าเขาบอกว่าหมดประโยชน์หรือโอเคถึงเวลาของฉันแล้วฉันก็ไปโดยแบบยินยอมโดยแบบไม่คิดอะไร
แล้วก็ตอนเรียนมหาลัยโมเคยบริจาคร่างกายเอาไว้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าบัตรเดี๋ยวจะบัตรเราต้องอาจจะต้อง
ต้องไปหาดูว่ากระเป๋าตังค์อยู่ไหนเพราะมีทั้งบริจาคร่างกายสภากาชาดโมเป็นคนบริจาคโลหิตบริจาคโลหิตจนได้เข็มจากสภากาชาดว่าแบบ
เนาะ บริจาคดวงตา
ได้แบบเข็มสดุดีซึ่งตอนนี้ทางภาคาค่ายก็ขอบคุณด้วยนะคะที่แบบ
อืม
ขอแสดงความเสียใจกับทางเรามาแล้วก็ เราว่าโมรับรู้ถึงเรื่องนี้
ครับพี่ฮิปโปมันมีกระดาษหรือว่าจดหมายฉบับหนึ่งที่เขาเขียนถึงพี่ฮิปโปในการทำพิธีขอขมาอะไรอย่างเงี้ยฮะเห็นจดหมายหรือกระดาษตรงนั้นหรือยังพี่
ยังไม่อันเนี้ยค่ะยังไม่เห็นเลยอันเนี้ยก็เพิ่งทราบเนี่ยตอนเนี้ยว่า กระดาษนั้นหรือจดหมายนั้นคืออะไร
อ่า
ใครเป็นคนเขียนอันเนี้ยไม่ทราบ
คือมี
คืออย่างพวกเราอะเชื่ออยู่แล้วเราเป็นพุทธแต่โมเป็นคริสต์
อืม
ครับ
โมเป็นคริสต์ที่เวลาออกรายการอะไรก็ตามจะพูดเสมอว่าเชื่อในพระเจ้า
ใช่
แล้วก็ไม่เชื่อในไม่เป็นคนเราไม่ได้ลบหลู่นะฮะแต่คือแตงโมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องนี้
เรื่องวิญญาณเรื่องผีสางเทวดาเคยถามรับรายการที่แบบไปแบบพิสูจน์ผีไหม
ใช่
โมบอกว่าไม่ไปไม่ชอบอย่าบังคับ
ไม่ไป งานเกี่ ยวกับพิธีเรื่องดวงเรื่องอะไรเขาก็จะไม่รับแต่คราวนี้เรากำลังขัดความอยากได้ความช่วยเหลือคือถ้าใครที่เป็นคนที่ศาสนาคริสต์แล้วอยากจะแนะนำพิธีไม่ว่าจะเป็นการเชิญขึ้นจากน้ำหรืออะไรหรือที่จะทำให้ถูกต้องอันนี้บอกเราได้เพราะว่าเราเป็นพุทธ
อืม อืม เราไม่รู้จริงๆ
เราก็กลัวเราทำได้ไม่ถูกต้องอันนี้แนะนำเรามาได้เลยค่ะ
ส่วนเรื่องพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็มีความเชื่อด้านนั้นอยู่แล้วค่ะแต่แค่ไม่ทราบว่า
อืม
ทำยังไง
ทำยังไงหรือจดหมายมันไม่มาถึงเราเลยเราในถับคือเราอยู่ตรงท่าน้ำมาจนเมื่อวานเขาเริ่มแบบเริ่มชะลอการหาเราก็แยกย้ายกลับไปพักผ่อนก่อนแล้วกลับมาต่อในวันนี้ซึ่งเราก็เจอพอดี
อืม ครับ ก็คือ ไม่รู้จักกับคนที่เขียนจดหมายอะไรฉบับนี้ให้เลย
ไม่รู้จักเลยเขาคือใครก็ไม่รู้เลยค่ะเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีจดหมายเนี่ยเขียนถึง
ยังไม่รู้
แล้วก็เรื่องที่บอกว่า <laughs> ทำไมแม่ไม่รู้จักฮิปโปอันนี้จะบอกนิดนึงว่า คือทางคุณแม่ก็จะอยู่ทางคุณแม่ไปกับพี่ชายนะคะแล้วก็ทางเราเนี่ยก็ทำงานกันปกติ
อืม
ก็จะไม่ได้มีไปมาหาสู่กันแต่หลังจากนี้ก็อาจจะต้องคุยกันว่าจะทำยังไงต่อกับเรื่องของพิธี
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะโอเค
ขอบคุณ